รายได้ทางภาษีแล้วก็ประเด็นที่ควรระมัดระวังเพราะว่าก่อนหน้านี้เราบอกไปว่าถ้าเกิดมันเป็นรายได้ทางภาษีเนี่ย จะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นถูกไหม
อือฮึ
อันเนี้ย ก็เลยอยากจะชวนทุกคนค่ะมาดูกันค่ะว่ามันมีประเด็นไหนที่
ครับ
เราควรจะให้ความสนใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะพี่
โดยเบสิกเมื่อกี้เราคุยกันไปนิดนึงละก็คือเรื่องของขายต่ำกว่าราคาตลาด หรือว่าให้บริการในราคาต่ำกว่าราคาตลาด ก็คือถ้าเกิดธุรกิจอื่นเขาให้บริการราคาเท่านี้ หรือขายสินค้าราคาเท่านี้เนี่ยแล้วเราดันไปทำต่ำกว่าเขาโดยไม่มีเหตุผล ในมุมนี้ต้องระวังก็คือว่ามันจะเข้าประเด็นที่ว่ารายได้ทางภาษีต่ำเกินไปหรือเปล่า
อืม
ต้องบวกรายได้เพิ่มหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอ แต่สิ่งที่คนพลาดมากที่สุดครับ คือตัวสุดท้ายครับ คือเรื่องของกู้ยืมเงิน เนื่องจากกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นการขายให้บริการหรือว่าให้กู้ยืมเงิน
อืม
ในอัตราที่ต่ำกว่าตลาด
อืม ค่ะ
มันจะทำให้เกิดปัญหาคือต้องมีการบวกหรือคิดรายได้ส่วนนี้เพิ่มเข้าไป